เดี๋ยวเราจะมาเปิดชิมค่ะ ป้าหมูเอาไปแช่ตู้เย็นมาเพื่อนๆดู เย็นแบบเจี๊ยบเลย นี่นะคะ ดูสีสวยมาก เดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ โอ้ย เผ็ดร้อน สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำไวน์พีชหมักขิงสดนะ พีชก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์พีชเจดนะคะ ก็จะให้กลิ่นหอมนะ แล้วก็มีรสหวานนะคะ จะเอาพีชสดมาหมักไวน์นะ แล้วก็เพิ่มขิงเข้าไปด้วยนะคะ ให้มีความเผ็ดร้อนมากขึ้นนะ มันจะแบบรสชาติมันจะเข้มข้นมากเลยนะ เพื่อนๆมาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้พีชที่1กิโลนะคะ เราจะล้างทำความสะอาดนะ ขัดผิวให้สะอาดเลยนะคะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะ นี่นะคะ1กิโลก็เยอะมากเลยนะ เราจะใช้น้ำ1ลิตรนะ มาเทต้มนะ เปิดเตาเลยนะ เราจะใช้ไฟแรงนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้น้ำก็ร้อนแล้วนะคะ เราจะเทลูกพีชที่เราหั่นไว้1กิโลลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ1กิโลใส่เยอะๆเลย วันนี้ป้าหมูจะใช้น้ำตาลทรายแดง1กิโลนะคะ น้ำตาลทรายแดงไม่ฟอกสีแบบนี้นะ เท1กิโลลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆเทน้ำตาลทรายลงไปแล้วอย่าลืมคนมันด้วยนะคะ มันจะติดก้นหม้อนะ พอน้ำตาลทรายละลายแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็เบาไฟลงเลยนะ พอเราเบาไฟลงนะคะ เราจะต้มพีชต่ออีก20นาทีนะ เดี๋ยวครบ20นาทีมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มพีชครบ20นาทีแล้วนะคะ ก็จะเดือดแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ พีชของเราก็จะฉ่ำน้ำเชื่อมมากเลยนะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะปิดเตาเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราต้มพีชนะคะ ครบ20นาทีเนี่ยเพื่อนๆดู พีชเขาแบบสลดลงแบบนี้เลยนะ เราต้มเอาความเข้มข้นของเขานะคะ ออกมาได้มากที่สุดเลยนะ ในการทำไวน์พีชขิงสดนะคะ ป้าหมูจะไม่ใช้เนื้อพีชนะ เราจะตักเนื้อพีชออกนะคะ ในรอบนี้เราจะไม่หมักรวมกับเนื้อนะ เพราะว่าเราจะหมักขิงสดแทนนะคะ เนื้อเราจะตักออกนะ เนื้อนี้นะคะทำลอยแก้วเอาไปใส่น้ำแข็งกินได้เลยนะเพื่อนๆนะป้าหมูจะเก็บเนื้อเอาไว้ทำแยมนะคะเราจะได้แยมหลายกระปุกเลยนะเพราะว่าเนื้อ1 กิโลนะคะ ไวน์พีชขิงสดวันนี้เราจะหมักด้วยขิงสดแทนนะคะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะเติมน้ำส่วนที่เหลือนะเราจะเติมเพิ่มอีก3 ลิตรนะคะ ป้าหมูใช้น้ำบรรจุขวดพร้อมดื่มนะคะเราจะเทลงไปเลย3 ลิตร ในขั้นตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆจะต้อง แบ่งน้ำใส่ชามเล็กเพื่อเทสยีสต์นะ วันนี้เราใช้ยีสต์ทำขนมปังแบบนี้นะคะ1ช้อนชานะ เทลงไปในน้ำที่เราแบ่งใส่ชามไว้ นี่นะคะ แล้วก็คนให้ ส่วนผสมเข้ากันนะ นี่นะคะแบบนี้นะ เราจะปล่อยให้ยีสต์เขาทำงานไปก่อนนะระหว่างนี้เราจะไปเทน้ำลงถังหมักนะคะ พอเราเทน้ำลงถังหมักเรียบร้อยแล้วเราจะใส่ขิงนะคะในขั้นตอนต่อไปนะ เราจะหมักสดแบบนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปเลย ป้าหมูใช้ ประมาณ50 กรัมนะคะ ใส่เยอะมันจะเผ็ดร้อนนะเพื่อนๆนะ ป้าหมูใช้ขิง50 กรัมนะคะ เราไม่ใส่ขิงเยอะนะคะเพราะว่า1มันจะมีความเผ็ดร้อนนะ2มันจะไปกบกลิ่นพีชนะคะเราใส่เข้าไปเนี่ย50 กรัมมันจะเข้าไปชูกลิ่นกันนะคะระหว่างพีชกับขิงมันจะไม่ตีกันนะเพื่อนๆนะคือมันจะไปชูรสชาตินะมันจะไปชูรสชาติช่วยให้มันแบบโดดเด่นมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ยีสต์ของเราก็เริ่มขึ้นฟูแล้วนะคะพร้อมที่จะเทลงถังหมักแล้วเพื่อนๆเห็นไหมเขาจะขึ้นฟองแบบนี้หมายความว่าใช้งานได้นะ ถ้ายีสต์ตกตะกอนนอนก้นน้ำมันจะใสแจ๋วเลยหมายความว่ายีสต์หมดอายุนะคะถ้าขึ้นฟองให้เห็นแบบนี้หมายความว่ายีสต์ใช้งานได้พร้อมเทลงถังหมักเลย เทลงไปเลยค่ะ พอเราเทยีสต์ลงไปนะคะเพื่อนๆจะต้องปิดฝาให้สนิทก่อนนะเพราะว่าเราจะเขย่าถังนะ เขย่าถังเลยค่ะ เห็นไหมคะเขย่าถังแบบนี้นะยีสต์เขาก็กระจายตัวได้เร็วขึ้นนะคะทำงานได้ไวขึ้นนะเราเขย่าถังเสร็จเพื่อนๆอย่าลืมคลายฝาเกลียวออกครึ่งเกลียวนะคะให้ฝาเขาขยับได้แบบนี้นะ พอเราคลายฝาเกลียวออกนะคะเพื่อนๆเขียนสติกเกอร์มาติดไว้นะว่าเราหมักไวน์อะไรวันที่เท่าไหร่นะไวน์พีชขิงสดนะคะวันที่25เดือน5ปี66นะ เดี๋ยวเราจะหมักในอุณหภูมิห้องนะคะประมาณ2สัปดาห์นะ เดี๋ยวครบ2สัปดาห์นะป้าหมูจะมาอัปเดตนะคะว่าไวน์พีชขิงสดของเราจะมีรสชาติที่ถูกใจเรามากน้อยแค่ไหนเพื่อนๆรอชมค่ะวันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์พีชขิงสดนะ ป้าหมูหมักไปตั้งแต่วันที่25เดือน5นะคะวันนี้วันที่10เดือน6แล้วนะ ระยะเวลาในการหมักทั้งสิ้นนะคะ16วันนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมากรองกากแล้วก็น็อกยีสต์กันเลยนะคะ เทลงไปได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะเปิดไวน์ออกมาเพื่อที่จะน็อกยีสต์นะและชิมไวน์ของท่านมีรสขมและรสเฝื่อนนะคะวันนี้ป้าหมูจะสอนวิธีการแก้รสขมและรสเฝื่อนในไวน์นะโดยการเติมน้ำตาลทราย50กรัมนะคะป้าหมูใช้น้ำตาลทรายขาวแบบนี้นะคะเพื่อที่จะให้สีของไวน์เราไม่คล้ำจนเกินไปนะเราจะเติมในขั้นตอนนี้เลยค่ะ เปิดเตาได้เลย เพื่อนๆเทน้ำตาลทรายลงไปแล้วคนด้วยนะคะ ไม่งั้นน้ำตาลจะติดที่ก้นหม้อนะ วันนี้เราจะน็อกยีสต์ที่ 45 องศานะคะ ตอนนี้ป้าหมูก็วัดอุณหภูมิได้ที่ 45 องศาแล้วนะคะป้าหมูจะปิดเตาก่อนนะ หลังจากที่เราปิดเตาไปเรียบร้อยแล้วนะเราจะต้องพักไวน์ของเรานะคะให้เป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะเดี๋ยวป้าหมูจะกลับมาอัปเดตนะคะหลังจากที่ไวน์เป็นอุณหภูมิห้องแล้วเพื่อนๆรอชมค่ะ ตอนนี้นะคะป้าหมูก็พักไวน์พีชขิงสดนะจนเป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะคะตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเทลงถังสำหรับบ่มได้เลยนะ ในขั้นตอนการบ่มนะคะ เพื่อนๆสามารถปิดฝาถังให้สนิทได้เลยนะ เดี๋ยวป้าหมูจะบ่มในอุณหภูมิห้องนะคะ ประมาณ 7 วันนะ เดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตให้นะคะว่าไวน์พีชขิงสดเราจะมีรสชาติที่กลมกล่อมขนาดไหน น้ำจะใสมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์พีชขิงสดนะคะ ป้าหมูบ่มมา 10 วันนะเพื่อนๆดูนะ ถังกดไม่ลงนะคะ ดูนิ้วป้าหมูนะ กดจนแบบเล็บนี่ขึ้นสีเลือดเลยนะคะ เนี่ยป้าหมูกดแบบสุดแรงเลยนะ แต่ถังกดไม่ลงนะคะ มองไม่เห็นพายน้ำแต่ถังกดไม่ลงเพื่อนๆนะ ในกรณีนี้นะคะ มันก็เกิด sparkling wine เพื่อนๆ จริงๆแล้วพีชสดนะ ไม่มีกรดเลยนะคะ ไม่เหมือนกับสับปะรดหรือว่าองุ่นนะคะ หรือว่าสตรอเบอรี่นะ พวกนั้นเขาจะจัดอยู่ในประเภทผลไม้ที่เป็นกรดนะคะ แต่ว่าพีชสดนะ เขาไม่ได้มีกรดแต่อย่างใดเลยนะเพื่อนๆนะ เป็นผลไม้หวานๆอร่อยนะคะ ไม่ได้มีกรดเลย แต่ทำไมเกิด sparkling wine เพราะว่าเราหมักขิงสดนะคะ ตัวขิงสดมันไปทำปฏิกิริยานะคะทำให้เกิด sparkling wine นะ เราบ่มไปแล้วนะคะ เขาก็เกิด sparkling wine ได้นะ โดยที่ไม่ได้ขึ้นฟองอากาศเลยด้วยซ้ำไป เปรียบเทียบกับตัวนี้เพื่อนๆดูบ่มแล้วเหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นไวน์มะไฟนะ หมักน้ำผึ้งมะนาว เพื่อนๆดู ขึ้นฟองแบบนี้เลย อันนี้บ่มแล้วนะเพื่อนๆ เนี่ยบ่มแล้ว เกิด sparkling wine ชัดเจนแบบนี้เลย ในขณะที่ตัวไวน์พีชมองไม่เห็นนะคะ มองไม่เห็นฟองอากาศอะไรแม้แต่น้อยเลย แต่เป็น sparkling wine เพื่อนๆ ป้าหมูถึงบอกว่าเวลาที่เพื่อนๆบ่มไปแล้วนะคะ 2 วัน 3 วันให้มาจับถังดู ถ้าถังแข็งแบบนี้เลย เราก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็แค่คายฝาถังออกเล็กน้อยนะ แล้วก็บ่มต่อเลยนะ แต่ถ้าเกิดฟองอากาศแบบนี้ เกิดฟองอากาศแบบนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าเราบ่มแล้วนะคะ ยีสต์ที่กลับมาทำงานอีกเป็นยีสต์จากกรดผลไม้นะคะ มันไม่ทำให้ไวน์เราเสียรสชาตินะเพื่อนๆนะ มันกลับจะส่งเสริมให้ไวน์ของเราอ่ะ มีความเข้มข้นอร่อยมากขึ้นนะ มันเกิด sparkling wine แบบนี้นะคะ เราจะต้องเก็บเทใส่ขวดแก้วนะเพื่อนๆนะ จริงๆแล้วขวดที่สามารถจะใช้ได้อีกประเภทหนึ่งก็คือ ขวดน้ำอัดลมนะคะ สามารถใช้ได้กรณีที่ไวน์ ถังแข็งแบบนี้นะแต่มองไม่เห็นฟองอากาศเลยนะ ป้าหมูวางถังแบบนี้ให้เพื่อนๆได้เห็นนะเพราะว่า เราไม่คายฝาถังเลยเพราะว่าจะได้ให้เพื่อนๆได้เห็นชัดเจนว่าเนี่ยในกรณีที่ไม่ได้เกิด ฟองอากาศหรือพายน้ำเลยเพื่อนๆดูน้ำ ในถังเนี่ยคือนิ่งใส นะนิ่งใสเลย แต่ ถังกดไม่ลงเนี่ย ก็คือ มันมีอากาศมีแก๊สอยู่ข้างในนะคะเพราะว่ามันเกิด sparkling wine นั่นเองนะแล้วคราวนี้เวลาที่เกิด sparkling wine เพื่อนๆดูนะก้นถังมันก็ตกตะกอนไปนะก้นถังนะคะเห็นไหม ก้นถังเนี่ยจะมีตะกอนอยู่เห็นไหมคะเนี่ยตะกอนอยู่ก็ตกลงใต้ก้นแบบเนี้ย เราก็จะเอียงถังเทใส่ขวดนะเราจะเก็บใส่ขวดแก้วแบบนี้ นะได้ยินไหมคะก็คือข้างในเขามีแก๊สนั่นเองนะ เห็นไหมคะเริ่มเกิดปฏิกิริยาพอเราเปิดฝาออกเห็นไหม มันเริ่มเกิดปฏิกิริยา เนี่ยเพื่อนๆดู พอป้าหมูเปิดฝาถังออก กลิ่นหอมมากเลยค่ะอันนี้แบบ กลิ่นหอมแบบน้ำลายไหล เดี๋ยวป้าหมูจะเทใส่ขวดนะคะเนี่ยป้าหมูก็ยกเอียงเทแบบนี้เลยนะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมมันซ่ามากเลย ทั้งที่ตอนที่อยู่ในถังเนี่ยมองไม่เห็นเห็นไหมคะ เนี่ยตอนแรกน้ำใสเลยตอนนี้ก็พอ เราเปิดฝาถังนะคะ แก๊สเขา ดีดขึ้นมานะพวกแก๊สต่างๆเขาดีดขึ้นมามันก็ทำให้ขุ่นตะกอนขึ้นมาด้วย เราผ่านการน็อกยีสต์มาแล้วนะคะเพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวว่าเวลาที่เราดื่มไปมันจะสอดท้องไหมมันจะปวดท้องไหม เพราะว่าเราได้ผ่านการฆ่าเชื้อหรือพาสเจอไรมาแล้วนั่นเอง แต่ถ้ายีสต์ตื่นกลับมาทำงานอีกแบบนี้มันเกิดจากกรดผลไม้หรือว่า พืชผักสมุนไพรที่เรานำมาเป็นเบสในการทำไวน์นะคะ มันทำให้อร่อยขึ้นนะคะไม่เสียรสชาติอะไรเลยนะนี่นะคะหลังจากที่เราเทแล้วเนี่ยป้าหมูให้ดูเลยเนี่ย ป้าหมูเทผ่านกลวยแบบง่ายๆเลยนะ เราก็เอียงถังเทนะคะ เนี่ยมันเป็น sparkling wine ไวน์มันก็เลยจะมีความขุ่นเล็กน้อยนะ เพราะว่ามันมีตะกอนนะคะ หลังจากที่เราเทเสร็จนะคะป้าหมูก็จะปิดฝาไว้ให้สนิทเลยนะ เราจะปิดฝาสนิทแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ป้าหมูสอนการเก็บไวน์ให้ดูก่อนนะคะ ขวดนี้เพื่อนๆดูน้ำใสกิ๊กเลยใช่ไหมเนี่ย ดูไว้นะคะตอนนี้คือน้ำใสกิ๊กแบบนี้เลย ขยับมาแบบนี้เพื่อนๆจะได้มองเห็นปากขวดว่าป้าหมูไม่ได้ใช้เครื่องอัดก๊าซหรืออะไรแต่อย่างใดนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือ sparkling wine ขวดนี้เนี่ยเป็นปีแล้วนะคะ ป้าหมูวางในอุณหภูมิห้องเป็นปีละ เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย น่ากินไหมคะ นี่คือไวน์นะเพื่อนๆ ก้นขวดก็มีตะกอนตกปกติเลย เหมือนไวน์ทุกชนิดเลยนะคะ เนี่ยแบบนี้เลยดูเพื่อนๆดูเนี่ย วางมาเป็นปีแล้วค่ะ ป้าหมูใส่ขวดแก้วนะ เดี๋ยวป้าหมูแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตรสชาติในภายหลังนะ ป้าหมูเอาไปแช่ตู้เย็นมาเพื่อนๆดู เย็นแบบเจี๊ยบเลย นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยเพื่อนๆดูสี สีคือได้จากพีชด้วยนะคะ แล้วก็ได้จากขิงด้วยนะ มันผสมผสานกันแบบลงตัวเพื่อนๆนะ นี่นะคะ ดูสีสวยมาก เดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ โอ้ย เผ็ดร้อน มันหอมขิงอะค่ะ เราใช้ขิงสดนะ มันก็จะเป็นสมุนไพรเพื่อนๆ มันก็จะได้กลิ่นสมุนไพร มันจะได้กลิ่นขิง ความร้อน ความเผ็ดของขิงอะมันช่วยทำให้ไวน์เราอะแบบ มีมิติอะเพื่อนๆ มันแบบ มันร้อนวูบวาบอะกินเข้าไปอะ มันหอมขิงแบบ อบอวลอยู่ในปากนะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะ รู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์ออกไปเยอะๆนะคะ เพื่อนๆท่านอื่นจะได้ทราบถึงวิธีการทำไวน์อย่างถูกต้อง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะคะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ ป้าหมูเป็นห่วงค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ